สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสมัครบัญชี gmail นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทราบแล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการสาธิตอยู่สองอย่างก็คือสำหรับคนที่ต้องการเปิดบัญชี gmail ใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการไปเพิ่มบัญชี gmail หรือสมัครบัญชี gmail เพิ่มให้กับบัญชีเก่าที่เราเคยมีอยู่แล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีแรกก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะสมัครบัญชี gmail ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ เราก็เข้าแอปที่ gmail เขาก็จะพาเราไปที่ หน้าการสมัครแบบนี้ใช่ไหมคะ มาเลือกที่การสร้างบัญชีตรงนี้นะคะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เมื่อคลิกเข้ามาที่หน้า gmail ใช่ไหมคะ แล้วก็มีบัญชี gmail อยู่แล้ว เราต้องการที่จะสร้างบัญชี gmail ตัวใหม่ เพิ่มเข้าไปอีกก็ให้เรามาคลิกที่รูปตรงนี้นะคะ รูปโปรไฟล์ของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีต่างๆที่เราเคยสร้างขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เพิ่มบัญชีอื่นตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลยนะคะ แล้วก็ตรงตัวตั้งค่าอีเมลค่ะ ก็ให้มาเลือกว่าเราต้องการที่จะสมัครเมลของตัวไหน Google ก็จะเป็น gmail หรือว่าเป็น Outlook Hotmail Live หรือว่า Yahoo หรือว่าเมลอื่นๆตามนี้ค่ะ คลิปนี้ปุ้ยจะสาธิตเป็นของ Google หรือว่าของ gmail นะคะ ก็คลิกตัวนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กรอกรหัสพินล็อกหน้าจอก็ระบบจะให้ป้อน หรือว่าใส่รหัสพินก็ใส่ก่อนนะคะอ่าก็จะเข้าหน้าเหมือนกันแบบเมื่อกี้สำหรับใครที่ต้องการที่จะเปิดบัญชีใหม่ๆเลยแบบหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ต่อมามาถึงหน้านี้เราต้องการสร้างบัญชีใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่สร้างบัญชีตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลยนะคะอ่าระบบจะถามว่าการสร้างบัญชีตัวนี้สำหรับตัวเองหรือว่าเพื่อจัดการธุรกิจของฉัน อันนี้ก็ตามวัตถุประสงค์ของเพื่อนๆนะคะ ผู้จะเลือกเป็นสำหรับตัวเองนะคะก็มาเลือกชื่อแล้วก็นามสกุลตรงนี้นะคะอ่าเมื่อเราได้ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็มาเลือกถัดไปตรงนี้นะคะ ให้ใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศของเรานะคะ ตรงนี้ ปีให้เลือกเป็นคศนะคะ เมื่อได้แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ถัดไปนะคะ ตรงนี้ อ่าระบบเขาก็จะเลือกที่อยู่เมลของเราโดยการสุ่มตามชื่อแล้วก็นามสกุลที่เราตั้งอะค่ะ หากเพื่อนๆพอใจกับชื่อที่เขาสุ่มหรือว่าตั้งมาให้ก็สามารถมาติ๊กตรงนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสร้างเองใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะคะ สร้างที่อยู่ gmail ของคุณ อ่า ระบบก็จะให้เรากรอก โดยนามสกุลเขาจะเป็น at gmail dot com ตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ gmail ตรงนี้ค่ะ จะต้องไม่ซ้ำกับของคนอื่นนะคะ จะต้องไม่มีคนใช้มาก่อนนะคะ เมื่อเราได้แล้วก็มาคลิกที่ถัดไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เรามาตั้งรหัสผ่านตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปนะคะ ระบบจะถามเราว่าต้องการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมใช่ไหมคะ ถ้าไม่ต้องการเพิ่มก็กดข้ามได้เลยค่ะ แต่ถ้าต้องการเพิ่มก็กดโอเคใช้เลยอะค่ะ ตรงนี้เพื่อจะให้เขาเพิ่มนะคะ ก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ฉันยอมรับตรงนี้ค่ะ ถ้าระบบกลับมาที่หน้านี้ใหม่ใช่ไหมคะ คือเมื่อกี้ที่เราสมัครอีเมล คือเขาสมัครเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็ให้เพื่อนๆกด Home หรือว่ากด Back ออกไปนะคะ ไปที่หน้า Gmail หลักของเราอะค่ะ อ่า แล้วก็ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์เราตรงนี้เหมือนเดิมอะค่ะ ถ้าไม่มีรูปโปรไฟล์ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ใส่รูปโปรไฟล์ก็จะขึ้นเป็นรูปคนนะคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเมลแรกเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราเป็นการสมัครเพื่อเพิ่มเมลของเราเข้าไปในเมลเพื่อเข้ามาใน list ตรงนี้เพิ่มอีกใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นเมลที่เราสมัครครั้งล่าสุดเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาเลือกได้ตรงนี้ค่ะ อ่านี่ค่ะ เมลเขาก็จะมีการส่งทีมชุมชน Google มาให้เราใช่ไหมคะ ว่าเรามีการได้สมัครเมลใหม่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการสมัครบัญชี Gmail ให้กับแอปของเราค่ะ รวมถึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเพิ่มเมลอื่น สลับการใช้งานก็สามารถมาสมัครแบบวิธีการนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ